บ้านนอกแบบเนี้ยยังสะเอะมาล้าหรูๆแบบนี้อีกเหรอ มีปัญญาจ่ายเปล่า
เจ๊ ฉันเอาตัวนี้
ได้เลยค่ะ
เจ๊ฉันเอาตัวนั้นด้วย
บีขา บีว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างอะคะมันตาชไหมคะ
เหมาะกับหนูมากเลยค่ะ
อ้าวโจ้ เป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันนานเลย
บี ยายบ้านนอกนี้ใครอะคะ
เออ คือ
ฉันถามว่าใคร
แฟนเก่าผมเองอะ
ว้าย ตายละ ไม่เคยรู้เลยนะคะเนี่ยว่าที่ผ่านมาสเปคบีจะ เป็นแบบนี้อ่ะ ดูสิ หน้าตาอย่างกับหนูหินอะ บีค่ะขนาดคนใช้ที่บ้านเกรซอะ ยังสวยกว่าเยอะบ้านนอกนี่เป็นพันเท่าเลย แล้วดูแต่งตัวสิ บ้านนอกแบบเนี้ยยังสะเอะมาล้าหรูๆแบบนี้อีกเหรอ มีปัญญาจ่ายเปล่า
เจ๊ ฉันเอาตัวนี้
ได้เลยค่ะ
เจ๊ฉันเอาชุดนี้ด้วย
อ๋ออ๋อ อ๋อ <laughs> คุณลูกค้าค่ะใจเย็นก่อนนะคะ stop stop calm down นะคะ calm down วิ ลืมไปเลยอะค่ะว่าชุดตัวเนี้ยเหลือชุดเดียว แล้วก็ราคา 3,500 บาทค่ะ ไม่ทราบว่าใครจะสู้ราคานี้ไหวคะ
ฉันให้5,000เลย
อู้
เห็นไหมล่ะฉันว่าแล้วไม่มีผิดว่าคนแบบเธออะไม่มีปัญญาจ่ายหรอก จนแล้วยังกระแดะมาล้าหรูๆอีก หยุดนอกเอ้ย
อุ๊ย วันนี้เขาแรงมากแรงแบบแรงต่อเนื่องแรงแรง
ดุดันแรงแบบไม่เกรงใจใครฟอด
เจ๊
เอ้ยไม่ใช่ใครเสื้อผ้าอ๋อค่ะ
ฉันเอาทั้งราวนี่เลยไปใส่ถุงให้ฉันใส่ถุงมาให้หมด
เจ๊ ฉันเหมาด้วยเหมือนกัน ใหญ่นี่เท่าไหร่ฉันให้2 เท่าเลย
2 เท่า จะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหน
มองอะไรไม่ทราบจ๊ะยายภูทร
ปังมากเลยค่ะคุณลูกค้า ปังจริงๆแต่ขอ present นิดนึงนะคะอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะคะจริงๆแล้วทางร้านของเราเนี่ยสามารถที่จะแบบออกแบบแล้วก็ตัดชุดให้กับคุณลูกค้าได้นะคะถ้าคุณลูกค้าตัดชุดแล้วก็ออกแบบกับทางร้านของเราเนี่ย รับรองว่ามันจะไม่เหมือนใครมันจะมีแค่ตัวเดียวมันจะ rush มันจะ dash แต่ราคามันก็จะสูงขึ้นมา หนึ่งนะคะ คุณลูกค้า สนใจสักตัวสองตัวไหมคะ
โอ๊ยเจ๊ เจ๊อย่าไปถามยายบ้านนอกคนนี้เลย แต่งตัวบ้านนอกแบบเนี้ยไม่มีปัญญาจ่ายค่าเสื้อผ้าหรูๆในร้านเจ๊หรอก อย่างมันอะเหมาะกับไปเดินเลือกซื้อเสื้อผ้าตามตลาดนัดมากกว่า
จะร้องไห้แรงตลอดเลย เป็นกูกูร้องแล้ว
เออเจ๊งั้นเจ๊ช่วยออกแบบแล้วก็ตัดเสื้อผ้าเอาแบบที่แพงที่สุดให้ฉันชุดหนึ่งนะ เพราะว่าบีของฉันอะ พร้อมจ่ายไม่อั้นอยู่ละ
อุ้ยใส่ทองด้วยกูว่ามีเงิน รับออเดอร์ค่ะ
เอาเครื่องคิดเลขมาตอนไหนวะเนี่ย
ทั้งหมด 170,000 บาทค่ะคุณลูกค้าราคาเบาๆเนอะคุณลูกค้าสะดวกชำระแบบไหนดีคะ ระหว่างเงินสดหรือว่าบัตรเครดิต
ซื้อของตั้ง170,000
แล้วยังไง ก็บีของฉันน่ะเขามีปัญญาจ่าย
ทำไมให้เหรอ เอามาสิ
เจ๊ เขาซื้อของตั้งแสนกว่าบาททำไมเจ๊ไม่ทำบัตรสมาชิก VVIP ให้เขาเลยล่ะเผื่อว่ามาครั้งหน้าเนี่ย เขาจะได้ส่วนลดด้วย
รับทราบค่ะ คุณเกะ
ฮะ คุณเกด
ฮัลโหลคุณพ่อคะ เที่ยงนี้ไปกินอะไรดีคะ พอดี มีลูกค้ามาเหมาเสื้อผ้า เกลี้ยงเลยค่ะคุณพ่อ อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวหนูให้เชิดไปรับนะคะเสีย เจ๊ บอกให้เชิดเอาโรลส์รอยไปรับคุณพ่อทีนะพอดีฉันจะพาคุณพ่อไปทานข้าวอ่ะ <laughs> ส่วน ลูกค้าท่านเนี้ย ส่งแขกจ้ะ
ค่ะคุณเกด